สวัสดีค่ะ ช่องพังใบเฟิร์นนะคะ วันนี้หนูก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่สดานันท์นะคะ คุณแม่เจนะคะ ที่มาเยี่ยมชาวช้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณของฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีนะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะก็ขอบพระคุณแม่นานะขอบพระคุณแม่เจนะที่เมตตานะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองตลอดเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพายตีเล็กค่ะนะคะขอบพระคุณแม่นันนะคะ ขอบพระคุณแม่เจนะคะ ที่อ่ามาเยี่ยมเยียนชาวช้างนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับของฝากจากแม่เจนะคะ เป็นหมูยออุบลนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องฟังดวงดาวค่ะ วันนี้มาขอบคุณคุณแม่สาดานันท์แล้วก็คุณแม่เจนะคะ ท่านก็มีของฝากมาให้ด้วยนะคะ จากประเทศนอกของท่านนะคะ นะคะมีหมูยอนะคะ แล้วก็มีหมี่นะคะ ขอสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่สดานานขอบคุณแม่เจนะคะ ที่มาเยี่ยมชาวช้างนะคะ ถึงสุรินทร์เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ของฝากด้วยนะคะ มีของฝากนะคะ อาหารอร่อยอร่อยๆด้วยนะคะ ฝากช่องทั้งสายฟ้า ด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณคุณแม่เจคุณแม่นันค่ะ ขอบคุณค่ะ